ลูก ว้าว สวยอย่างเดียว ว้าว
โอ้ยผู้หนึ่งเปิดละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพามากินส้มมอนะครับ แจ่วครับ แจ่วครับแจ่วนะครับ ดูครับ สวยครับ สวยครับมีไง เบิ่งครับ ส้มมอ มันจะเป็นลูกประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราได้ไปเก็บมาแล้วนะครับ หาผู้ใดมาแย่งกิน นะครับ ดูครับ คำยังไงครับ ผู้ใดบ่ซิดให้มันหูไปส้มมอแซ่บที่สุด ผลไม้อิสานนะครับ แซ่บขนาด เอาเบิ่งครับดู เบิ่งส้มมอครับ ครับส้มมอลูกใหญ่ๆครับ โอ้ยแซ่บหลาย พุ่งมาใกล้ครับ พุ่งมาใกล้ เบื้องหน้าผมกินเนี่ย สำหรับ พริกผงนี่ไม่มีอะไรครับน้ำปลาร้านิดนึงนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับรสดีนะครับอย่างละ2ช้อนนะครับอย่างละ2ช้อนเพราะว่าส้มมอเรากินเยอะไม่ได้ มันจะจุดจ๊าดจุดจ๊าดนะครับ เบิ่ง ส้มมอพี่น้อง ครับ บ่ต้องล้างยากครับปลอดสารพิษนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ บ่ต้องห่วงครับอร่อย นะครับ สุดยอด ว่าไม่หอดนักบิน นะครับดูยังไง ดูนะครับ ส้มมอนะครับ ตัวครับยังไงครับ ว้าย เบิ่ง เอาเฟือครับ สุดยอดเบิ่งเจียวขาเบื่ออะไรคือข้าวคั่ว นะครับ ถ้าเราใส่ข้าวคั่วด้วยมันจะทำให้เรา ไม่จูดจ๊าดนะครับเนาะ ส้มมอครับนะ ส้มมอครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับสุดยอด กินหมดแค่นี้ก็ถือว่าเทพแล้วนะครับถือว่าเทพ เพื่อครับ ท่านผู้ชมนะ แซ่บหลาย เมล็ดมันกินไม่ได้ครับ นะส้มมอนะครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปเอานะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังครับต้นส้มมอนะครับ นะ หาได้ยากครับนะผลไม้อิสานนะครับบ้านเรานะครับ ส่วนนี้จะเหลืองๆหน่อยนะ เอาแบบนี้มันจะอร่อยพอดีพอดีครับ เชื่อครับ กัดก่อนนิดนึงนะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ด้วย ครับมีปลาร้าด้วยนะใส่ปลาร้านิดนึงนะครับปลาร้า3ช้อนนะครับรสดี3ช้อน ผงชูรสครึ่งช้อนนะครับเกลือช้อนหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำตาล3ช้อน นะครับอร่อย สุดยอดครับ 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 ที่จาดที่จาด แซ่บกันซอยจุ อร่อยกว่าซอยจุนะครับ ส้มมอครับนะ มา โอ้ย คักแน่สุดยอดครับ หัวหลายนะครับ เหลือท่านผู้ชมด้วยนะครับเนาะนะครับกินแบบบรรยากาศใช้ใบตองนะครับ ยอด แตกๆด้วย ไม่ต้องว่าวหลายครับ ด้วย ต้องบอกแล้วครับเสียเวลา ช่วยอย่างเดียวครับ ช่วยอย่างเดียว ช่วยอย่างเดียว แค่นแอดแหลดนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินบักส้มมออีกนะครับบ๊ายบาย